สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพอกับสาวแตงคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนเด้อจ้ะขอให้ท่านอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนเด้อมาพบมาพอกับบรรยากาศ ยำแรงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องพอดีสาวแตงออกไปหลักสามเนาะไปซื้อทรายสมอทอกกับสิแวะกินยำหั่นในสีเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นไม่ยำวุ้นเส้นตำข้าวเปียกมีลายแนวเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็สิแวะกินเนาะปะเฮามากินนำกันตอนนี้ก็อยู่ในร้านแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้สั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะถ้าแตงก็สินั่งรอเนาะจ้ะนั่งนั่งรอยำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะได้เฮาก็สิมากินนำกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินนำกันเด้อจ้ะ <laughs> นี่ก็เป็นยำวุ้นเส้นเนาะพ่อแม่พี่น้องไปตาแซ่บตาแซ่บ สั่งก็ได้เรียบร้อยแล้วเนาะมากินนำกันเด้อจ้ะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องสแตงก็สั่งยำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันเด้อจ้ะ เพราะว่าสแตงไปรักษามาเนาะจ้ะเลยแวะกินยำอาหารแม่สีเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องยำวุ้นเส้นยำรวมมิตรมีเบิดเนาะก็ มีตำข้าวเปียกมีสุแนวพ่อแม่พี่น้องมีตำหมี่เนาะจ้ะมากินนำกันเด้อจ้ะ สั่งก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาลงมือกินนำกันเลยจ้ะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องมาลงมือกันเลยเนาะจ้ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยำวุ้นเส้นยั่วๆจ้ะ กินผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องสาวนิงเพิ่นบ่มานำเนาะ มาเด้อจ้ะ แซ่บพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินยำนำกันยำแรงๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ลงไหหน้าให้เด็กหน่อย
พ่อแม่พี่น้องนี่สิเป็นเห็ดหูหนูขาวเนาะจ้ะแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
นะจ้างมันหลังมาลงไหหน้านี่เอามันจนเพ่
นั่งเบิ่งจะแพ้
ผู้เดียวก็แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
อย่างห้องมึงท้องมาสั่งว่าเพ่นแล้วจึงปิดว่าสั่น
พอดีสแตงไปซื้อทรายสโมทอกเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง แวะมาพอดีเนาะจ้ะอยู่ปากทางเข้าบ้านสแตงนี่แหละเนาะ ก็มีอาหารหลายอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง หมูกระทะก็มีเนาะจ้ะหรือสิ้นดาดบ้านสแตงเอิญเนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เพอก็มีข้าวเปียกก็มีเนาะตำหมี่ตำข้าวเปียกพ่อแม่พี่น้องเออแล้วก็มีหมูกระทะเนาะจ้ะสุดหนึ่งก็หาสิบสิบพันพ่อแม่พี่น้อง สำหรับยำวุ้นเส้นเนี่ยก็จานหนึ่งก็สิบพันกีบกับประมาณสี่สิบบาทของไทยเนาะจ้ะ
ข่าวหารที่เก็บเก็บใจเหนียวในปากนะ
แซ่บแซ่บพ่อแม่พี่น้องเออ พี่น้องเออมังโมสตังจะได้ขายเลยเนาะจ้ะ มีเวลาไปใส่พ่อแม่พี่น้องเออ <coughs> ไปได้แต่ยามแรงๆเนาะจ้ะ <laughs> บ่อิ่มว่าสิสั่งอีกจานหนึ่งได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> กินโลดเนาะแม่นี่เนาะกิน
จะกินตลอดตลอดแล้วมันก็อยาก
บ่อยากก็มาเชิญนี่เขานี่โลด
เพราะว่าชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งกินชั่วโมงหนึ่งกินแต่หนังป้าโทก็จะกินได้ ตายแล้ว
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อแตงเอ้ย
กินกินกิน น้องหนักก็ได้ เอาแรงบ่หรือข้าวเช้า
ข้าวแรง
เอาแรงเรา
มาเด้อนางเอ้ยกินข้าวเด้อ
ปลาหมึกเนาะพ่อแม่พี่น้องแซ่บ
ตุยใครลงมาเลย
น้องหนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำวีวีอยู่เนาะ หนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดก็ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อจาก เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนั่นแหละเนาะ
หนาวแตง
กินกิน
นี่มีจุดนี้
พ่อแม่พี่น้องยำกับเบิดจานหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> ถ้าแตงว่าสิสั่งสองจานแล้วพ่อแม่พี่น้องบ่ไหวอิ่มเนาะเราให้หลายๆพ่อแม่พี่น้อง จานละสิบพันกีบเนาะสิบพันกีบกับสี่สิบบาทหลายจนโผนเต็มจานนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็กินแล้วแล้วก็ขาดบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ของขู่กันเนาะจ้ะเป๊ปซี่น้ำก้อนพ่อแม่พี่น้องมาเด้อ ล้างคอเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เอาเดียวก็ค่ำนะเนาะพ่อแม่พี่น้องสแตงก็ไปใช้บ่ได้เนาะอยู่แต่กับสวนนั่นแหละสแตง มอควายก็ลายค่ำแล้วเขาก็ไปใช้ได้พ่อแม่พี่น้องปอดงัวปอดควายเนาะยินเป๊ปซี่อ้างได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีหลอดบ่เท้า ขอหลอดอันหนึ่งหน่อยจ้า มาเด้อจ้ากินเป๊ปซี่กับสแตงเด้อกินแล้วสแตงกับซีมือแหละพ่อแม่พี่น้อง ขอบใจจ้ามาเด้อ
เอาเด้อเอาเด้อ เดี๋ยวเสือคนก่อน
มือใหม่สิมากินใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องแห้งหนาวแห้งกินเพราะว่าเป๊ปซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยชื่นใจเนาะ หนาวจำได้เฮาก็กินเป๊ปซี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยหกโมงย่างไปก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหนาวหนาวเย็นเย็นจ้ะ คืนนี้จนย่างไปบ่เป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องความหนาวเนาะลมหวีหวีเนาะพ่อแม่พี่น้องเย็นเรียหลอเนาะ แล้วแต่งกับบางถ้าหนาวหลายก็บ่อาบน้ำต้มน้ำเอาก็บ่ไหวดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิกินตำหมี่ย่านกินบ่เบิดเนาะจ้ะมื้อใหม่จังสิมากินเนาะ ตำหมี่ก็แซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อใหม่จังสิมากินเนาะจ้ะ บ่มีหมู่มากินเนาะมื้อนี้มากินผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> หนาวส่ำใดก็บ่แคเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อย่าหรอบ่
กินแล้วก็สิมื้อแหล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องสาวแตงก็กินยำก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป๊ปซี่ก็เบิดสองขวดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้ำก้อนเนาะจ้ะก็สิขอตัวมื้อแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะมักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้สาวแตงหน่อยเด้อให้พอดให้ฮอดพันซับไวๆหน่อยเด้อขอกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ที่กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้สาวแตงเนาะจ้ะขอให้อุดมโชคอุดมไซสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะเนาะสิกดสั่นกระดิ่งให้สาวแตงก็ได้เนาะสิเป็นแรงใจให้เนาะก็มีกำลังใจต่อสู้ไปสู้ไปนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิขอตัวเมือแหล้วเนาะจ้ะสุดท้ายนี่ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอให้ประสบแต่ความสุขความเจริญความมั่งคั่งเด้อขอให้เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้าสแตงขอตัวลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า <laughs>